สายะปริตังภูทมังคะลัง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องด้วยละกันนะฮะวันนี้คลิปนี้ผมพาไปชมเครื่องเสียงของทีมงานเจ้าภาพนะฮะก็อาจจะไม่ได้เข้าไป ทักทายทีมงานขออนุญาตดูด้านนอกแล้วกันเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงพิธีการนะครับ
ภาริตวานเมตังสเมตาปทันตา
นี่นะฮะ วันนี้เป็นงานอุปสมบทนะครับ
อาวิกิตาจิตังปริตังปนันโต
แจ๋วเลยครับพี่น้อง นี่ครับ
สักเกกาเมจารูเปกิริสิขะ
อันนี้จะเป็นในส่วน ของ ทีมงานเครื่องเสียงผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นทีมงานไหนนะครับเจ้าของเห็นคลิปก็
เตจัน ติเก วิมา เน
มาบอกด้วยแล้วกันครับผม
ทีเต
นี่ครับ
ระเตจากาเมตารุวนกาหะเมเกหะวัตตุมิเก
วันนี้สองแถวครับผมเออนี่มึงจะนับเลย <laughs> นี่ครับผมวันนี้ ไม่มีพื้นที่ลงนะฮะก็เลยตั้ง
เต ภุมมาจายันตุเทวาชาลตลวิสาเม
ใช้ พื้นที่ถนนประมาณครึ่งนะครับแล้วก็ โอ้เสียงกลางเสียงดีมากพี่น้องนี่เล็กๆเองครับผมว่าน่าจะแปดนิ้วนะนี่ครับ
ยกากันตปนากา เตตันตาสันติเก
เอ อนะสำเลงเจียและเครื่องสเลงอะไรนี่บอยมาจ้าเคยนี่โจลโมคอมเมนต์หน่อยฟังเด้อ
ยังโมนิวาราชนังสาทาโวเมสุนันต
ตู้เบสครับผมมันไม่แน่ใจนะผมว่าน่าจะเป็นแผ่นดินไหวนะ
ุ ธัมมัสสวนกาโล
ใช่ไหม น่าจะใช่นะพี่น้องแผ่นดินไหวครับผมนี่
อายัมปตันตาธัมมัสสวนกาโล
นะ เล่นสองแถวเลยครับนี่เด่งได้อ่ะเออนะใส่สองแถวเลยโอ้
อายัมปตันตาธัมมัสสว
โอ้เสียงดีมากครับผมตอนที่ลองเสียงนะไม่ได้ถ่ายให้ชม
นกาโล
เอ อนะแปลกเตอนี่ย่านี่ดะตังใจเลยครับพี่น้องนี่นะฮะ
อายัมป ตันตา
พื้นที่ไม่พอนะครับผมล่ำสองแถวอย่างนี้เลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะฮะชุดแขวนน่าจะเป็นแปดนิ้วนะพี่น้องนี่ เออเสียงกลางก็ได้กระเปะเระน่ารักเจียอะไรบัด <laughs> เสียงกลางน่ารักมากเลยครับพี่น้องใบเล็กๆเองครับผมนี่ โอ้แต่ลือจะนับนะเสียงไม้นี่โอ้โหนะพระคุณเจ้านี่เสียงดังฟังชัดเลยครับ โอ้แจ๋วเลยครับทีมงานใครนี่เนาะเนี่ย ไม่กล้าเข้าไปข้างในครับเขาอยู่ในช่วงพิธีการอยู่ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจอบดีกว่าครับวันนี้เราดูคลิปด้านนอกแล้วกันครับ โอ้ชอบการตั้งตู้มาเลยครับพี่น้องสองแถวเหมือนรถแห่เลยครับผม นะฮะสะเทือนอู้กระหม่อมหมอยหนูแม่เวียอู้จะนับ <laughs> นะโอ้เมียนกระหม่อมบองบองปูนไป นะนี่ครับ แจ๋วเลยครับผม เออฮะชอบเสียงกลางมากเลยครับพี่น้องนะเล็กกระทัดรัดดูดีเลยครับผม โอ้กระหม่อม ฮะ อ๋อเอาเพลงมาให้แล้ว โอ้ยขอบคุณครับผมเออมันแม่เวียซาเตอร์นี่ <laughs> เอ้ยเยอะเยอะ เอฟ ซี ตอนนี้ เออน่าเมียน ครับผมครับ
เมตุติยามปิพุทธังสรณังกัจฉา
เออเมียน เอฟซี พองยุบนี่โอ้มึง <laughs> นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ
มิทุติยาม
ด้านหน้านะครับ
ปิธัมมังสรณัง
โอ้พูดไม่ถูกเลย เจอแมเวียโมเซล <laughs> โอ้มีเอฟ
กั จฉา
ซี กับเขาด้วยนะครับผม
มิทุติยามปิสังฆังสรณังกัจฉา
อ่ะวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเอามาให้ชมนะครับ โอ้แปดนิ้วทำไมเสียงดีแต่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวฟังแปดนิ้วครับงานใหม่
มิต ติยาม ปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังกัจฉา มิ สัมพุ
อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับผม
ท
เออนะขอบคุณเจ้าของเครื่องด้วยนะครับ ต้องขออนุญาตถ่ายพละการนะครับ ไม่ได้แจ้งยังไงก็ต้องขอประทานอภัยด้วยไปแล้วพี่น้อง